ครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องรางตะเข้นะครับรางตะเข้สำหรับหลังคานะครับที่มีรางน้ำแบบสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับผมที่มีความกว้างอยู่ประมาณ 45 เซนนะครับคือท้อง 15 เซนแล้วปีก2ข้าง 15 เซนนะครับผม2ข้างนะครับผมรวมกันแล้วก็ประมาณ 45 เซน เนี่ยครับตัวท้องก็กว้าง 15 เซนนะครับจะมีการพับปีกนะครับ2ข้าง อันนี้สแตนเลสค่อนข้างจะหนานะครับหนามากเลยแหละครับของ SCG นะครับผมความลึกอยู่ที่ประมาณ5เซนติเมตรนะครับ คือเวลาเราทำเราควรจะเผื่อเหล็กไว้ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับผมก็ประมาณ 16 เซนนะครับท้องรางนะครับจะได้ลงง่ายนะครับ มันมี 2 ขนาดนะครับมีตัว 12 เซนกับตัว 15 เซนนะครับความยาวอยู่ 2 เมตรนะครับ สังกะสีก็มีนะครับแต่ของผมใช้สแตนเลสนะครับของ SCG นะครับราคาวันนี้อยู่ที่ 1,320 บาทนะครับก็หนาโอเคอยู่นะครับอันนี้ด้านท้องนะครับ ครับเอาไว้เผื่อท่านใดที่กำลังทำโครงเหล็กหลังคานะครับจะได้เผื่อถูกนะครับถ้าตัว 15 เซนก็เผื่อไว้สักนิดนึงนะครับผมเผื่อไว้สักเซนนะครับผม